สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้มาดูกันค่ะว่า เพื่อนๆมีของเก่าของเดิมอะไรติดตัวมา การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะอาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สิ่งไหนดีก็เก็บเอาไว้ สิ่งไหนสิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านเลยไปนะคะ คำว่าของเก่าของเดิม ให้ให้ให้นิยามความหมายสั้นๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็ได้ เพื่อนๆทำแค่ สมมติว่าทำอาทิตย์หนึ่งหรือทำแค่ สองสามวันแล้วเกิดความชำนาญ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเรียนเพิ่มหรือ ไม่ต้องไปหา ความรู้อะไรนะคะ แต่ว่าสำหรับถ้าเทียบกับคนอื่น เขาอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมหรือใช้เวลาทำนานมากกว่า เพื่อนๆนะคะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ ต่อมา ขอเช็คพลังงานตัวตน ของเพื่อนๆนะคะ มาดูกันค่ะว่า ครูบาอาจารย์ อยากจะบอกเกี่ยวกับของเก่าของเดิม ว่ายังไงกันบ้าง มีของเก่าของเดิมอะไรติดตัวมา ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ใบที่หนึ่ง Nine of Pentacles ใบที่สอง Eight of Wands Temperance Hierophant The Hierophant Eight of Wands ขอสิบใบเลยนะคะ เอ่อ Two of Cups เอ่อ Two of Pentacles Six of Swords The Lover เก้า Eight of Cups สิบ The Fool แสงไฟ ความหมาย เอ่อ ตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ อืม ขออนุญาตแป๊บนึง ไพ่ Knight of Pentacles ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่เหรียญก็เป็นตัวแทนของคนธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้แก่คนที่เกิดในราศีมังกร พฤษภ และก็กันนะคะ ใบที่สอง Eight of Wands Eight of Wands ไพ่แปดไม้ ไพ่คนที่เกิดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ Temperance Temperance ก็เป็นคนที่เกิดในราศีธนูธาตุไฟเช่นกัน แล้วก็ The Hierophant เป็นไพ่ที่ของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ พฤษภก็ธาตุดิน แล้วก็ Page of Wands ไม้ธาตุไฟนะคะ แล้วก็ Two Two of Pentacles นะคะ สองเหรียญ สองเหรียญธาตุดิน Six of Swords ไพ่ธาตุลม ไพ่ดาบตัวแทนของธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ The Lovers The Lover เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ไพ่ถ้วย ถ้วยขึ้นหรือยังไพ่ถ้วย ไพ่ถ้วยของคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิก แล้วก็มีน The Fool ก็สุดท้ายนะคะ ครบทุกธาตุ ดินน้ำลมไฟ มาดูความหมายกันนะคะ อืม Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นคนเพื่อนๆเป็นคนที่เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนขยันชอบวางแผน จะทำอะไรวางแผนก่อนเสมอ มีความรอบคอบ ส่วนไพ่แปดไม้ ไพ่แปดไม้กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรคะ Temperance Temperance ตอนนี้ปรับมีการปรับสมในการได้เลื่อนระดับพลังงาน แล้วก็ อ๋อ เอ่อ ตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไร มันจะเป็นลักษณะของ เอ่อ การ การเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆของเพื่อนๆนะคะ มันจะเป็นในทิศทางของพลังงานของครูครูบาอาจารย์นำทาง มันเป็นที่บอกว่ามีครูนำทาง การเริ่มต้นใหม่ๆคือ Page of Page of Wands นะคะ Page of Wands อ่า จะมีการเริ่มต้นไพ่ไม้ก็คือไพ่เป็นไพ่แทน หน้าที่การงานนะคะ ไพ่เกี่ยวกับการงาน กำลังมีการหาความรู้ใหม่ๆ อย่างตั้งใจเข้าใจความต้องการของตัวเอง โดยมีครูครูบาอาจารย์นำทาง มันทำให้ เพื่อนๆนั้นได้ เลื่อนระดับพลังงาน การทำงาน การ เริ่มต้น หาความรู้ใหม่ๆ หรืองานที่จะต้องทำมันจะเกิด มันทำ มัน มันเป็นการนำทางของครูครูบาอาจารย์นะคะ เพื่อนๆไม่ได้ทำแบบคนเดียวนะคะ ครูครูบาอาจารย์นำทาง ตลอดเวลา และไพ่แถวข้างล่างนะ อันนี้ตัวตนนะคะ เอ่อ สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ตอนนี้ ให้จัดการ เวลาปรับสมดุล เอ่อ ปรับสมดุลตารางเวลานะคะ ปรับสมดุล จัดการความสำคัญ เอ่อ ของสิ่งต่างๆ ให้มัน ให้มัน ให้มันสมดุล ให้มีความ balance นะคะ ให้ลงตัว อย่างเช่น เรามีตารางเวลาว่า เอ่อ เราจะ เอ่อ ออกกำลังกายกี่โมง ทำสมาธิกี่โมง อะไรเงี้ยค่ะ ปรับสมดุล เพื่อนๆกำลังจะได้เดินหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดี อุ๊ย สิ่งที่ไม่ดีในที่นี้หมายถึง หมายถึงความรัก ความรักที่ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอความรัก ความสัมพันธ์ ที่ทำ ที่ทำให้เกิด toxic อะค่ะ เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเกิดความเศร้าความทุกข์ ต่างๆ เพื่อนๆกำลังจะได้เดินหันหลัง และกำลังจะได้เจอ เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆอะค่ะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ ที่พร้อมจะพัฒนาไปข้างหน้าไปในทางที่ดี Eight of Cups นี่คือเพื่อนๆมีโอกาสจะได้เจอคู่รัก จะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ ทิศทางที่ดีในอนาคต อาจจะ แล้วก็ไพ่ The Fool หมายถึง ไพ่เด็ก เป็นไพ่ เป็นไพ่ คนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เจอ คู่ ได้เจอความรักใหม่ และความรักนั้นยังมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีอะค่ะ แล้วก็เป็นคนอายุน้อยกว่าด้วย อันนี้ ถ้า ถ้าตามตำราก็บอกว่าเป็นเด็กหนุ่มผู้มีอิสระไร้เดียงสานะคะ อันนี้ตามตำราเนาะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่า ของเก่าของเดิม ของเพื่อนๆที่ติดตัวมาครูบาอาจารย์ จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ แล้วก็ ขออนุญาต เก็บไพ่อีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะ เพราะว่า สับไพ่แล้วมันชอบหล่น ก็เลย เอาอย่างนี้แล้วก็ แก้ไขไม่เก่งนะคะ สับไพ่ไม่ค่อยเก่ง มาดูกันค่ะว่า ครูบาอาจารย์ ท่าน อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของเก่าของเดิมที่ติดตัวมา ว่าอย่างไรบ้างนะคะ สิบใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ ใบที่หนึ่งค่ะ โอ้โห เก้าเหรียญมาเลย Death The Moon The Chariot Four of Pentacles Seven of Cups High Priestess High Priestess Ten of Pentacles Ten of Cups Six of Pentacles แล้วก็ใต้สำรับ วิ The Moon โอ้ The Sun เฮ้ยขออภัยค่ะ ดีใจตื่นเต้นไปหน่อย ทั้ง The Moon The Moon The Sun มาด้วยกัน ขออภัยนะคะ มองเห็นเนาะไพ่ใต้สำรับก็เห็นอยู่นะคะ ถ้างั้นขอขยับฝั่งนี้มานิดนึง จะเห็นได้ว่าไพ่ที่เปิดมานะคะ เป็นไพ่ที่อยู่ในกลุ่มของไพ่ Major Arcana เยอะเลยนะคะ เหมือนไพ่ที่เราที่เปิดเมื่อวานที่ทำคลิปเมื่อวานเลยอะค่ะ ไพ่ The High Priestess มาอีกแล้ว เล่าไปขนลุกไป สาธุ แม่นๆเด้อครูบาอาจารย์เด้อ คนมาเบิ่งหลายๆเด้อ สาธุสาธุ มาดูกันค่ะว่า อ่าครูครูบาอาจารย์ จะเล่าเรื่องราวผ่านไพ่ ในเรื่องของของเก่าของเดิมที่ติดตัว เพื่อนๆมาเกี่ยวว่ายังไงกันบ้างนะคะ เอ่อ ไพ่ทั้งหมดสิบใบเป็นไพ่ที่อยู่ในไพ่ Major Arcana สาม สี่ ห้า ห้าใบเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เปิดมาแล้ว อยากให้เกิดเร็วๆ ความหมายก็คือ สิ่งที่ เพื่อนๆ พบเจออยู่ในขณะนี้ค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็น สิ่งที่ เป็นความลับยังไม่เปิดเผย สิ่งที่เพื่อนๆได้กอดเก็บเอาไว้เพื่อนๆมี ถ้ามองก็คือมันเป็นสิ่งที่มันมันเปรียบ ผู้อ่านจะเปรียบ ได้เหมือนกับพลังงานลบเอาเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ พลังงานลบที่อยู่ในตัวเพื่อนๆนะคะที่มันยัง พลังงานลบที่อยู่ในตัวเพื่อนๆยังกอดยังเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย เป็นภาพลวงตาเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะพลังงานลบ สิ่งที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ เรารู้สึก เศร้ากังวลเครียด ที่ยังกอดเก็บไว้มันยังออกมาไม่หมด มันจะได้ เปิดเผยออกมาแสดงตัวตนออกมาและ กำลังจะ ได้รับ การจัดการ ให้จบสิ้น เพื่อที่จะ ได้กำเนิดเกิดใหม่ คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่ ของเพื่อนๆเกิดขึ้นนะคะ Death and Rebirth กำเนิดเกิดใหม่ยังไงตัวตนที่เราพูดถึงก็คือ ของเก่าของเดิมใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ก็เปิดก็เป็นไพ่ใบนี้นะคะ The High Priestess เพราะฉะนั้นแล้วของเก่าของเดิมที่ติดตัวเพื่อนๆมาก็คือ การที่เป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์แม่นยำเป็นนักพยากรณ์ได้เป็นหมอดูได้ นี่คือของเก่าของเดิมที่มันติดตัวเพื่อนๆมานะคะ แต่ไพ่โดยรวมแวดล้อมคือองค์ประกอบแวดล้อมอะค่ะ แต่ในหัวข้อของเราวันนี้คือของเก่าของเดิม ซึ่งไพ่ใบนี้แสดงถึงของเก่าของเดิมที่ติดตัวเพื่อนๆมานะคะ และจะมีการเดินทางเกิดขึ้น อันนี้คือไพ่ The Chariot เป็นไพ่การเดินทางนะ อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ แต่มันจะเป็นในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับของเก่าของเดิม อาจจะในอนาคตข้างหน้ามันจะทำให้เพื่อนๆเกิดความร่ำรวยทางด้านการเงิน มีความสุขความสมหวังในครอบครัว อาจจะพบเจอครอบครัวที่เพียบพร้อมค่ะ เพียบพร้อมไปด้วยทางด้านการเงินทรัพย์สมบัติ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายไพ่หกเหรียญ ถ้าไพ่ถ้าผู้อ่าน ผู้อ่านไพ่จะคิดว่า เพื่อนๆจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทางด้านการเงิน ไม่รู้ว่าว่ายังไงนะคะ แต่ว่าพวกผู้อ่านไพ่รู้สึกได้ถึงพลังงานของผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาช่วยทางด้านการเงินให้กับเพื่อนๆ ในการที่จะนำพาการเป็นนักพยากรณ์ให้มันสำเร็จ ไม่รู้ว่ามันจะมันจะยังไงนะคะ แต่ผู้ผู้อ่านไพ่มีความรู้สึกอย่างนั้น ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์เหมือนที่ผู้อ่านไพ่อ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ไม่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้ หรือเร็วกว่านี้ ก็รบกวนให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่เนาะโดยสรุปสรุปโดยรวมนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ของเก่าของเดิมที่ติดตัวเพื่อนๆมา คือ การเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดู ซึ่งมันจะทำเงิน สร้างความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ทางด้านครอบครัว มีการเดินทาง เกิดขึ้นให้กับเพื่อนๆ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นพลังงานลบ ที่เพื่อนๆพยายามต่อสู้ พยายามฝ่าฟันมันมานั้น มันกำลังจะจบ และกำลังจะได้เปลี่ยนแปลงตัวตนของเพื่อนๆเป็นตัวตนใหม่ ซึ่งมันทำให้เป็นตัวตนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติ ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านครอบครัว นี่คือบทสรุปของของดี เอ้ย ของเก่าของเดิมที่ติดตัวเพื่อนๆมาคลิปในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชม การกดไลค์ทั้งผู้เข้ามาชมเก่าและผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ ขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ